สวัสดีครับมาแล้วนะครับผมนายแบบของผมมาทำงานให้เพื่อนๆได้เห็นของกันแล้วนะครับผม วันนี้ รสนิยมสูงนะครับ เขา เท่ๆหล่อๆอยู่แล้วซุปเปอร์ นะครับคันนี้ทำไปเมื่อ หลายปีที่แล้วนะครับ เป็นชุดยก D-max 5 นิ้วนะครับผม วันนี้มาอัปเกรดช่วงล่างครับ ปรับเปลี่ยนลูกหมากตั้งศูนย์ล้อนะครับ มุม camber ตรงเป๊ะแล้วก็ดีเยี่ยมเลยนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ นี่เพื่อนๆชมรอบๆตัวรถกันก่อนเอา นะครับ นี่นะครับผม วันนี้มาอัปเกรดช่วงล่างเพิ่มเติมนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ยกเลิก torsion bar ที่ห้อยอยู่ข้างล่างนะครับ จับมาไว้ข้างบนแล้ว นี่นะครับผม งาน ก็จะอยู่ข้างบนแล้วก็จะดูโล่งๆเบาๆนะครับ ยังเนียบแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับนี่ชุดข้างหลังจับ ขันน็อตเลย นะ โอเคพร้อมแล้ว นะครับ งานเนียบๆเอามาขอบคุณครับหน่อยเร็ว